อยู่กรุงเทพฯก็อยากมีสระคือกันเด้อครับ พี่น้องครับ นี่ครับ มันรกนะครับ ดูบ่ได้ ต้องเฮ็ดจังซี่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ สิเฮ็ดจังซี่นะครับ สระ ถมร่องสวนเฮ็ดเป็นสระนะครับ ถมอีกร่อง เฮ็ดอีกร่องนะครับ ดูนะครับ ปลีกล้วย มันรกเกินไป ทำเป็นสระไปเลยพี่น้องเอ้ย ต้นกระท่อมก็จัดไปสักครึ่งหนึ่ง เฮ็ดไปนะครับ เฮ็ดไป คิดจังใดเฮ็ดจังซั่นเด้อครับพี่น้องเด้อ ความสุขของเราไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ทำแล้วเราสบายใจ ทำไปเลย ว่าซั่น มันหก เฮ็ดจ้างคนบ่ไหว จ้างคนก็หลายพัน เอาแมคโครมาทีเดียวจบ จบแบบเท่ๆ นี่ครับ นี่ครับ มันรก รกมากจนเกินไป ทำเป็นสระเลี้ยงปลาไปเลย เลี้ยงกบก็ได้นะครับ นี่จะทำเลี้ยงกบ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแบบบ้านๆ นะครับ นี่ครับ อยู่กรุงเทพฯก็เลี้ยงได้คือกันนะครับ ป่ากล้วยนะครับ ดูนะครับ ดูป่ากล้วย ดูป่ากล้วย รกสุดๆ เลยพี่น้อง รกสุดๆ เลย มา มาเลย มาเลย แมคโครจัดไป แมคโครเรามี แต่ต้องจ้างเขานะครับ เราขับไม่เป็นนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ นี่ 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 โอ้ย ไม้หัก เหล็กก็มี โอ้ย ไม้เหล็ก เหล็กกั้นนี่หว่า อ้าว จัดไป แบบบ้านๆ คิดจังใดเฮ็ดจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ